น่าจะอยู่ด้วยกัน แต่จอห์นก็ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนครับว่าเขาจะไม่มีวันทิ้งเซราไปหาเธอเด็ดขาด และอลิซารู้สึกเสียใจอย่างมากนะครับ เธอก็เลยขู่ว่าจะเปิดเผยทุกอย่างให้กับเซรารู้ ในที่สุดจอห์นก็ขู่เธอว่าเขาจะฆ่าเธอถ้าเธอเข้าใกล้ภรรยาของเขาอีก ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ จอห์นก็ได้วิ่งออกไปออกกำลังกาย ในขณะที่เซราเนี่ยกำลังยุ่งอยู่กับการทาสีห้องเด็ก เพื่อเตรียมคลอดเด็กคนต่อไปของทั้งคู่ แต่จู่ๆเธอก็อาเจียนขึ้นมานะครับ จนต้องไปตรวจว่าเธอตั้งครรภ์หรือเปล่า ปรากฏว่าผลการทดสอบเป็นบวกนะครับ ซึ่งทำให้เธอดีใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องราวกลับพลิกผันไปอย่างมาก โดยที่เธอไม่คาดคิด เธอไปพบกับพิมพ์เขียวซ่อนอยู่ใต้เตียง เซราจึงศึกษาพิมพ์เขียวนะครับ และจากนั้นเธอจึงมุ่งหน้าไปที่ประตูใต้บันได เพื่อดูว่ามันจะนำเธอไปที่ไหน และไม่กี่วินาทีต่อมานะครับ ก็เห็นว่ารถของอลิซามาถึงที่บ้านของเธอ ในทางกลับกันครับเซราเนี่ยมาถึงประตูห้องใต้ดินที่ปิดกั้นอยู่ ซึ่งสามีของเธอเนี่ยพยายามเจาะ แต่ทว่าแบตเตอรี่ไฟฉายของเธอหมดนะครับ เธอจึงเดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อหยิบอันใหม่ ณ จุดนี้นะครับอลิซาก็เข้ามาในบ้านและก็เรียกหาเซรา แต่เซราไม่ได้ยินนะครับ และเธอก็กลับลงไปข้างล่าง จากนั้นอลิซาก็เดินไปรอบๆบ้าน และเธอก็ได้ไปเห็นรูปถ่ายครอบครัวหลายรูปของทั้งคู่ ก็เลยทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ เธอรู้สึกไม่สบายใจ ในขณะเดียวกันครับเซราก็สังเกตเห็นรูเจาะที่ประตูห้องใต้ดินนั้น เธอรู้สึกหงุดหงิดครับ และตระหนักว่าสามีของเธอกำลังทำอะไรอยู่ กลับมาข้างบนนะครับอลิซาก็ไปพบกับชุดทดสอบตั้งครรภ์ที่เป็นผลบวกนะครับ สร้างความเสียใจให้กับเธอเป็นอย่างมาก เมื่อเซรากลับขึ้นมาจากห้องใต้ดินครับ แต่เธอก็ยังไม่พบอลิซาเพราะว่าอลิซาเนี่ยไปที่ห้องของเธอแล้ว แต่สิ่งที่เธอสังเกตเนี่ยก็คือประตูหน้าบ้านเปิดอยู่ ในขณะเดียวกันครับทางด้านจอห์นเนี่ยกำลังคุยกับเจ้านายของตัวเองในรถ และทันทีนั้นเขาก็สังเกตเห็นรถอลิซาขับออกมาจากบ้านของเขานะครับ เขาเริ่มกลัวว่าเธอเนี่ยจะคุยกับเซราหรือเปล่า เขาจึงไล่ตามเธอด้วยความเร็วสูงสุด แต่ฉากนี้ก็ตัดกลับมาในตอนกลางคืนครับ ในที่สุดเนี่ยจอห์นก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ซึ่งเซราก็ได้บอกกับเขาว่าเธอเนี่ยกำลังตั้งครรภ์อยู่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้จอห์นรู้สึกดีใจมากนะครับ แต่เซราก็เปิดเผยนะครับว่าเธอผิดหวังในตัวเขามาก ที่เขาพยายามเข้าไปในห้องใต้ดินลับหลังเธอ จอห์นก็ขอโทษนะครับ แล้วก็สัญญาว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก และจอห์นก็ได้ปิดทางเข้าช่องใต้ถุนบ้าน ด้วยแผ่นไม้และก็ตอกตะปูปิดไว้เหมือนเดิม ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ จอห์นก็ได้รับโทรศัพท์จากที่ทำงาน ซึ่งฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยได้แจ้งให้กับเขาทราบว่าเขาได้พ้นจากข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้ว และสามารถกลับมาทำงานได้ ข่าวนี้ก็ทำให้จอห์นดีใจมากนะครับ และรู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง และในฉากต่อมานะครับ จอห์นก็ได้กลับมาที่ทำงานของเขาเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ บอสก็ได้